อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ ขอความสันติสุขจงมีแด่ทุกท่าน และขอสวัสดีนักศึกษาทุกท่านนะครับ คลิปนี้จะเป็นการอธิบายเนื้อหารายวิชาภาษาไทย ระดับประถมศึกษา รหัส พท. 11001 ซึ่งเป็นรายวิชาบังคับตามหลักสูตรการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 หรือหลักสูตรของ กศน. โดยคุณครูอับดุลเราะห์มาน เจอาแว ตำแหน่งครูผู้ช่วย กศน. อำเภอระแงะ จังหวัดนราธิวาส เนื้อหาในรายวิชาภาษาไทยนี้นะครับ จะมีทั้งหมด 7 บทด้วยกัน ซึ่งคลิปแรกนี้ คุณครูจะอธิบายในส่วนของบทที่ 1 ซึ่งจะเป็นเรื่องการฟังและการดู ส่วนขอบข่ายของเนื้อหาการฟังและการดูในบทที่ 1 นี้ก็จะมีทั้งหมด 4 เรื่องด้วยกัน เรื่องแรกนั่นก็คือ หลักการ ความสำคัญ จุดมุ่งหมายของการฟังและการดู เรื่องที่ 2 การฟังและการดูเพื่อจับใจความสำคัญนะครับ เรื่องที่ 3 การฟังและการดูเพื่อสรุปความ แล้วก็เรื่องที่ 4 มารยาทในการฟังและก็การดู ต่อไปครับเลยนะครับ ไปดูเรื่องที่ 1 นั่นก็คือหลักการ ความสำคัญ จุดมุ่งหมายของการฟังและการดู หลักการฟังและการดู ในที่นี้จะมีทั้งหมด 4 หัวข้อด้วยกันนะครับ ซึ่งการฟังและก็การดูนั้นจะเป็นการเรียนรู้เรื่องราวต่างๆ จากแหล่งเสียงและภาพ ทั้งจากแหล่งจริงและผ่านสื่อต่างๆ เช่น วิทยุ โทรทัศน์ ภาพยนตร์ คอมพิวเตอร์ หนังสือ เป็นต้น ซึ่งการฟังและการดูนี้จะมีหลักการ 4 ข้อเมื่อกี้ นั่นก็คือข้อแรกนะครับ จะต้องมีความตั้งใจ หรือว่าการฟังและการดูอย่างตั้งใจ เพื่อจะได้รับเนื้อหาสาระถูกต้องและก็ครบถ้วนนะครับ ข้อที่ 2 ถ้าในการฟังของเรานั้นมีจุดมุ่งหมายหรือว่ามีเป้าหมายนะครับ การฟังการดูของเราก็จะทำให้มีประโยชน์และมีคุณค่ามากขึ้น ข้อที่ 3 ถ้าภายหลังจากการฟังและก็การดู เราต้องการที่จะทบทวนอีกครั้ง เราก็ควรมีการจดบันทึกความสำคัญ จดบันทึกใจความสำคัญของเรื่องที่เราฟังหรือว่าสิ่งที่เราดู ข้อที่ 4 มีพื้นฐานในเรื่องที่ฟังและดูมาก่อนก็จะทำให้เรานั้นเข้าใจเนื้อหาสาระนั้นเร็วขึ้นนะครับ ต่อไปนะครับเราไปดูความสำคัญของการฟังและก็การดู ข้อแรกนะครับก็จะเป็นการเพิ่มความรู้ และประสบการณ์ที่จะนำไปใช้ประโยชน์ได้ในชีวิตประจำวันของเรา ข้อที่ 2 เป็นการสื่อสารระหว่างกันให้เข้าใจและปฏิบัติตามที่เราได้ตามที่เราต้องการนะครับ ข้อที่ 3 เป็นการพัฒนาชีวิตและความเป็นอยู่โดย จุดมุ่งหมายของการฟังและก็การดูนะครับ ก็ตรงนี้ก็จะมีทั้งหมด 4 หัวข้อด้วยกัน ข้อแรกก็คือเพื่อรับความรู้และความบันเทิงจากการฟังและก็การดู ข้อที่ 2 เพื่อนำไปใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวัน อาจจะไปอธิบายต่อหรือว่าสอนต่อหรือว่าจะนำไปประกอบอาชีพก็ได้ ข้อที่ 3 เพื่อความเพลิดเพลินหรือเพื่อการผ่อนคลาย เช่น การฟังเพลง การดูรายการบันเทิงตามทีวีหรือว่าวิทยุต่างๆก็ได้นะครับ ซึ่งวิทยุตอนนี้คงอาจจะมีไม่ค่อยมีใครฟังมากนักแล้วนะครับ ข้อที่ 4 เพื่อใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ ซึ่งจุดมุ่งหมายของแต่ละท่านนั้น อาจจะเหมือนกันก็ได้หรือว่าไม่เหมือนกันก็ได้ มากกว่า 1 จุดมุ่งหมายก็ได้นะครับ ไม่ตายตัวว่าจะต้องมี ข้อเดียวหรือว่า2ข้อหรือว่า3ข้อแล้วแต่นะครับ อยู่ที่รายบุคคล ต่อไปเราไปดูในส่วนของเรื่องที่ 2 การฟังและการดูเพื่อจับใจความสำคัญนะครับ จับใจความสำคัญ การฟังเพื่อจับใจความสำคัญนั้นเราจะต้องปฏิบัติดังนี้ นั่นก็คืออย่างแรกเราจะต้องตั้งใจฟังแล้วก็มีสมาธิในการฟังให้ดี เรา ข้อที่ 2 คือฟังให้ตลอดจบความนั่นก็คือฟังให้สุดเริ่มตั้งแต่แรกจนถึงสุดท้าย ไม่ใช่ฟังแค่นิดเดียวเลยตัดสินแล้วว่าอะไรเป็นอะไรยังไม่ได้อีกนะครับ จะต้องฟังให้จบก่อน ข้อที่ 3 ฟังอย่างมีวิจารณญาณ นั่นก็คือโดยการใช้ความรู้ ประสบการณ์ของเรามาพิจารณาไตร่ตรองนะครับ ประกอบกับเนื้อหาเพื่อความถูกต้องหรือมีประโยชน์อย่างไรบ้าง นะครับ เราจะต้องวิเคราะห์ก่อนว่าเนื้อหาที่เราฟังนั้น ใช่ไหม เป็นเนื้อหาที่ถูกต้องหรือเปล่า หรือว่ามีประโยชน์อย่างไรบ้างนะครับ จะต้องฟังจะต้องไม่เราจะไม่เชื่อทุกอย่างที่เขาพูด แล้วก็เราจะไม่เชื่อทุกอย่างที่เขาพูดเช่นเดียวกันนะครับไม่ใช่เราปฏิเสธหมดเลยสิ่งที่เขาพูด หรือว่าเราเชื่อหมดในสิ่งที่เขาพูด เราจะต้องมาวิเคราะห์ก่อนนะครับอันไหนถูกต้องอันไหนผิดนะครับ ซึ่งวิธีการฟังเพื่อจับใจความสำคัญนั้นก็ข้อแรกก็ต้องตั้งใจฟังว่าเรื่องที่เราฟังนั้นเป็นเรื่องอะไร แล้วก็ใครล่ะเป็นคนทำหรือว่าทำเมื่อใดที่ทำที่ไหนทำอย่างไร และเกิดผลอย่างไรบ้าง อันนี้เราต้องแยกก่อนนะครับว่าเรื่องอะไรใครทำอะไรทำเมื่อใดที่ไหนอย่างไร แล้วก็เกิดอะไรบ้างนะครับ อันนี้เราวิเคราะห์เราแตกแยกแยะแยะว่าเนื้อหานั้นที่เนื้อหาที่เราฟังนั้นคืออะไรนะครับ ข้อที่ 2 คือต่อไปก็จะต้องทำความเข้าใจกับเนื้อหาแยกแยะความจริงและข้อคิดเห็นในเรื่องนั้นๆ นั่นก็คือในเรื่องที่เราฟังนั้นจะมีความจริงอยู่ จะมีข้อเท็จจริงอยู่ แล้วก็จะมีข้อคิดเห็นของคนที่พูดนะครับ สมมติว่าวันนี้เกิดเหตุการณ์เกิดอุบัติเหตุที่นราธิวาสนะครับ สมมติที่นราธิวาสแล้วก็จะมีประโยคข้างหลังว่าเป็นเพราะความประมาทของคนขับมอเตอร์ไซค์จึงทำให้เกิดอุบัติเหตุในเรื่องนี้เราก็สามารถที่จะแยกแยะความจริงหรือว่าข้อเท็จจริงนั่นก็คือข้อเท็จจริงตรงนี้ก็คืออุบัติเหตุเกิดอุบัติเหตุที่นราธิวาสข้อคิดเห็นก็คือเป็นเพราะคนขับรถประมาทอันนี้เป็นข้อคิดเห็นคือเราจะต้องแยกระหว่างว่าอันไหนเป็นข้อเท็จจริงอันไหนเป็นข้อคิดเห็นก่อนนะครับแล้วข้อต่อไปก็จะต้องมีการประเมินค่าเรื่องที่ฟังว่าเนื้อหานั้นถูกต้องเหมาะสมไหมหรือว่าเหมาะสมมากน้อยเพียงใดเหมาะสมกับเพศและวัยอย่างไรและช่วงเวลาของกลุ่มผู้ฟังหรือไม่อย่างไรก็คือให้เราประเมินค่าว่าสมควรไหมเรื่องนี้สมควรเป็นแบบนี้ไหมหรือว่าอย่างไรนะครับก็คือเรามาวิเคราะห์ข้อที่ 4 เราจะต้องมีการจดบันทึกใจความสำคัญที่เราฟังมาเพื่อทบทวนหรือเผยแพร่ให้ผู้อื่นต่อไปอันนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นของนักศึกษานะครับเวลาอาจารย์เขาหรือว่าคุณครูอธิบายอะไรเขาก็จะจดใจความสำคัญเท่านั้นอาจารย์พูดเรื่องนี้แล้วก็มีใจความสำคัญเขาก็จะจดนะครับเพื่อที่จะไปอ่านอีกครั้งหนึ่งหรือว่า เอาเนื้อหานี้ไปหาข้อมูลเพิ่มเติมทีหลัง หรือว่าไปสอนเพื่อนอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้คือเป็นการจดบันทึกใจความสำคัญ ต่อไปนะครับ เราไปดูการดูเพื่อจับใจความสำคัญ เมื่อกี้เป็นการฟัง อันนี้เป็นการดู ก็จะคล้ายๆ กับการฟังเช่นเดียวกันนะครับ ข้อแรกก็คือดูอย่างตั้งใจแล้วก็มีสมาธิ ข้อที่ 2 ก็จะต้องมีเป้าหมายหรือว่าจุดมุ่งหมายในการดูนะครับ เมื่อเรามีจุดมุ่งหมายแล้วก็จะทำให้การดูของเรานั้นประสบความสำเร็จได้ แล้วก็ข้อที่ 3 มีวิจารณญาณ ดูแล้วคิดไตร่ตรองอย่างมีเหตุผล ไม่ใช่เชื่อเลย เขาทำอะไร เอ้า เชื่อ หรือว่าไม่เชื่อเลย ไม่ได้นะครับ เราจะต้องมีวิจารณญาณในการดูนะครับ แล้วก็ข้อที่ 4 นำไปใช้ประโยชน์ คืออาจจะมีการปรับให้เหมาะสมกับเวลาและสถานการณ์ ข้อนี้คือเราจะต้องดูในสถานการณ์ที่เหมาะสม ไม่ใช่เวลาไหนก็ได้ที่เราจะดู เราจะต้องดูว่าการดูของเรานั้น ดูในเวลาไหนที่สมควรดู แล้วก็สถานการณ์ไหนที่สมควรดูนะครับ ต่อไปเรามาดูเรื่องการฟังและการดูเพื่อสรุปความ เมื่อกี้จับใจความสำคัญ อันนี้สรุปความนะครับ ซึ่งจะมีวิธีดังนี้ ข้อแรก อ้อ ไม่ใช่ วิธีการสรุปความควรทำดังนี้นะครับ การสรุปความไปใช้ประโยชน์มีหลายวิธี เช่น ใช้ในการศึกษา ใช้ในการเผยแพร่โดยการอธิบาย สอน เขียนเป็นเอกสารและตำรา นี่ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นครูหรือว่าอาจารย์ ตัวอย่างเช่น การโฆษณา การโฆษณา การใช้ภาษาเวลาน้อย คำพูดน้อย จะเน้นการพูดที่สั้นๆ หรือให้ได้ใจความ ดังนั้นการฟังและการดูจะใช้ทักษะสรุปความและเข้าใจสารนั้นครับ เวลาเราดูโฆษณาแล้ว เราก็ต้องวิเคราะห์ ต้องจับใจความสำคัญของเราให้ได้นะครับ เพราะว่าการโฆษณานี้เขาจะพูด เขาจะใช้คำพูดที่สำคัญสำคัญที่จะบอกว่าเขากำลังโฆษณาอะไรนะครับ แล้วก็ดึงดูดผู้ฟังให้ได้ภายในเวลาที่จำกัด เพราะว่าการโฆษณานี้เวลาเขาจะโฆษณาจะมีเรทของเขา ถ้า 1 นาทีจะต้องจ่ายจำนวนเงินเท่านี้ ถ้าครึ่งนาทีก็จะจ่ายเงินในเรทที่ต่ำกว่า 1 นาทีเมื่อกี้ ดังนั้นเขาจะต้องบริหารคำพูดในการโฆษณา ให้ได้เวลาที่เขาตั้งไว้ ถ้าหากว่าเกินก็จะต้องจ่ายเกิน ถ้าน้อยเกินไปก็เสียดายเวลาที่เขาซื้อไว้ ข้อที่ 2 การฟังประกาศนะครับ จะสรุปความเนื้อหาสาระนั้นโดยมาปฏิบัติโดยใช้หลักประกาศเรื่องอะไร แล้วก็เกี่ยวข้องกับเราอย่างไร แล้วก็นำไปปฏิบัติอย่างไร นั่นก็คือเราจะต้องทราบว่าเรื่องที่เขาประกาศนั้นเป็นเรื่องอะไรก่อน แล้วก็เกี่ยวข้องกับเราไหม ถ้าเกี่ยวข้องกับเราแล้วเขาให้เราทำอะไรอย่างไร สมมุติว่าตอนนี้เป็นช่วงของโควิดนะครับ มาตรการการแพร่ระบาด การป้องกันมาตรการการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด-19 อันนี้คือเรื่องที่เขาประกาศ แล้วก็เกี่ยวข้องกับเราไหม แน่นอนเกี่ยวข้องกับเราอยู่แล้ว แล้วเราในฐานะที่เป็นผู้เกี่ยวข้องกับเรื่องดังกล่าวนี้ เราจะทำอย่างไร เขาก็แจ้งว่าวิธีการปฏิบัติมาข้อ 1 ข้อ 2 ข้อ 3 อันนั้นคือการสรุปใจความในสิ่งที่เขาประกาศมา แล้วข้อที่ 3 สรุปการนำข้อมูลมาใช้ประโยชน์ เมื่อเราได้ข้อมูลจากเนื้อหาที่เราฟังแล้วก็การดูแล้ว เราก็มาสรุปเป็นของเรา ว่าเขาต้องการแบบนี้อย่างนี้อย่างนี้ เนื้อหาเป็นแบบนี้อย่างนี้อย่างนี้ เราก็มาใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันของเราได้นะครับ แล้วก็หัวข้อต่อไปนะครับ เป็นหัวข้อสุดท้าย ก็คือมารยาทในการฟังและก็การดู มารยาทในการฟังและการดูก็จะคล้ายๆกันนะครับ ถ้าการฟังก็ฟังอย่างตั้งใจ การดูก็ดูตั้งใจดูนะครับ ตั้งใจดู ฟังก็ตั้งใจฟัง แล้วก็ไม่รบกวนสมาธิของผู้อื่นนะครับ ถ้ามีคนฟังแล้วก็คนดูหลายๆคนเราก็อย่าไปรบกวนเขา เราไม่ควรรบกวนสมาธิของเขา สมมติว่าเขากำลังตั้งใจฟัง กำลังตั้งใจดู เราไปสะกิด เราไปล้อเล่นกับเขา อันนี้ไม่สมควรนะครับ ข้อที่ 3 ก็ถ้าการฟังก็ควรให้เกียรติวิทยากร ไม่พูดคุย แล้วก็ไม่ถามทดสอบความรู้ผู้พูด นั่นก็คือเราอยากทดลองความรู้ของผู้พูดว่าเขาพูดนั้นจริงไหม เราเลยตั้งคำถามยากๆไปถามเขาว่าอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ แล้วก็เขาตอบมาเราก็จะรู้ว่าเขารู้จริงหรือเปล่า อันนั้นไม่สมควรทำนะครับ อะไรที่เราฟังเราก็ไปปฏิบัติตามเมื่อกี้นั่นก็คือต้องสรุปใจความสำคัญ แล้วก็อะไรอีกหัวข้อหนึ่ง สรุปใจความสำคัญ แล้วก็เอามาสรุปความ ก็คือเราไม่ควรทำแบบนั้นนะครับ เพราะว่าสิ่งที่เราต้องทำก็คือเราต้องไปจับใจความสำคัญในสิ่งที่เขาพูด แล้วก็เราก็มาสรุปความ อันนั้นคือสิ่งที่เราต้องทำ ไม่ใช่ว่าเราไม่เชื่อเขาแล้วเราจะไปทดสอบเขาเองว่าเขาเก่งจริงหรือไม่ อันนั้นแล้วก็เราก็ใช้คำถามตรงนั้น อันนั้นไม่ใช่สิ่งที่เราควรทำนะครับ แล้วก็ฟังจะต้องฟังให้จบก่อนนะครับ อย่าไปตัดสินใจว่าไม่ใช่คุณพูดผิด ไม่ใช่จริงๆแล้วไม่ใช่แบบนี้อย่างนี้เราจะต้องฟังเขาพูดให้จบก่อนนะครับ ถึงเราจะคัดค้านในสิ่งที่เขาพูด ถ้าหากว่าเราคิดแล้วว่าสิ่งที่เขาพูดไม่ใช่ความจริง เราก็สามารถที่จะหักล้างความสิ่งที่เขาพูดได้ แต่เราจะต้องฟังให้เขาจบก่อน บางทีเขาอาจจะพูดแค่ครึ่งหนึ่ง ยังไม่มีอีกครึ่งหนึ่ง แต่เราไปด่วนตัดสินใจเสียแล้วก็จะทำให้สิ่งที่เขาจะสื่อให้เราฟังนั้นยังไม่เคลียร์ยังไม่สมบูรณ์ทำให้เกิดความคลาดเคลื่อนในการฟัง ข้อที่4นะครับข้อที่4อ๋อไม่ใช่การดูนะครับ การดูในส่วนของการดูต่อไปครับเรามาดูบทที่เรื่องที่4นั่นก็คือมารยาทในการดูและมารยาทในการฟังและการดูนะครับ การฟังเราจะต้องฟังอย่างตั้งใจ แล้วก็ไม่รบกวนผู้อื่น ถ้าหากว่ามีหลายคนมาฟังด้วยเราก็ไม่ควรไปรบกวนผู้อื่นนะครับ แล้วก็การฟังนั้นควรให้เกียรติวิทยากร โดยการไม่คุยและไม่ถามทดสอบความรู้ของผู้รู้ นั่นก็คือเราจะลองว่าผู้พูดคนนี้รู้จริงหรือไม่ แล้วก็สิ่งที่เขาพูดนั้นไม่รู้ว่าเป็นจริงหรือไม่ เราก็เอาคำถามยิงคำถามไปถามเลยนะครับ อันนั้นไม่สมควรทำนะครับ สิ่งที่เราสมควรทำก็คือสิ่งที่ผ่านมาเมื่อกี้ นั่นก็คือเรื่องที่เราจากภายหลังที่เราฟังที่เขาพูดแล้ว เราจะต้องไปจับใจความสำคัญ แล้วก็สรุปความสิ่งที่เขาพูดมา ไม่ใช่ไปทดสอบเขาว่าเขารู้จริงหรือเปล่า เขาไม่พูดโกหกนะ โดยการตั้งคำถาม 1 2 3 4 5 เพื่อที่จะทดสอบความรู้ของเขา อันนั้นไม่สมควรทำ สิ่งที่เราสมควรทำก็คือเมื่อกี้ นั่นก็คือจับใจความสำคัญที่เขาพูด แล้วก็สรุปความในสิ่งที่เขาพูดนะครับ แล้วก็เราก็ไปแยกแยะว่าสิ่งที่เขาพูดนั้นจริงหรือไม่ หรือว่าอย่างไร นั่นก็คือจะต้องมาวิเคราะห์อีกทีหนึ่งนะครับ เราจะต้องมีมารยาทในการฟังด้วย แล้วก็สุดท้ายการฟังจะต้องฟังให้จบ อย่าฟังเขาพูดอยู่ครึ่งหนึ่ง เราก็ด่วนไปตัดสินใจเขาแล้วว่าเขานำข้อมูลเท็จมาอธิบายเดี๋ยวก่อนเราจะต้องฟังเขาพูดให้หมดก่อนนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็ถ้าหากว่าเราคิดว่าเขาพูดผิดไม่ใช่ความเป็นจริง ไม่ใช่แบบนี้ เราก็สามารถที่จะหักล้างด้วยเหตุผลที่เรามีหรือว่าข้อมูลที่เรามีนะครับ ต่อไปเป็นการดูนะครับ มารยาทในการดูก็จะต้องตั้งใจดู แล้วก็ไม่รบกวนสมาธิผู้อื่นก็เช่นเดียวกัน เช่นเดียวกับการฟัง แล้วก็ไม่ควรฉีกหรือทำลายภาพเอกสารที่ดู อันนี้นะครับ สมมุติว่าเรามีรูปภาพหนึ่งเราดูแล้วเราไม่พอใจในสิ่งที่เราดู เราฉีกเลย เราทำลาย เราเอาไปทิ้งในถังขยะเลย อันนี้ไม่ใช่มารยาทของการดูนะครับ เราจะต้อง ถ้าเราไม่พอใจเราก็บอกว่าอันนี้อย่างนี้ อย่างนี้ อย่างนี้นะครับ อันนี้เราจะต้องแจ้งนะครับ สุดท้ายข้อ 4 นะครับ ดูแล้วให้รักษาเสมือนเป็นสมบัติของตนเอง เช่น นิทรรศการ คอมพิวเตอร์ หรือภาพถ่ายเป็นต้นนะครับ อันนี้สมมติเราไปนิทรรศการ นิทรรศการหนึ่ง เราไปชมไปดูก็แค่ศึกษาอย่างเดียวนะครับ ไม่ใช่แอบหยิบ หรือว่าทำ หรือว่าขโมยของเขามา อันนั้นไม่ได้นะครับ เราจะต้องรักษาสภาพของนิทรรศการ หรือว่าภาพถ่ายที่เราไปดูนั้น จะต้องให้เหมือนเดิม เสมือนกับเป็นของเรานะครับ ในคลิปนี้คุณครูก็ขอจบการอธิบายเพียงเท่านี้ เดี๋ยวคลิปหน้าก็จะเป็นในส่วนของบทที่ 2 จะเป็นเรื่องของการพูดต่อนะครับ สำหรับในคลิปนี้คุณครูขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์